Walking like a boss, boss, boss. We make 'em talk, talk, talk. Yeah.
What's up, Gayo Daejeon? Let me hear you! Go up like wow, 우리 killers, killers. Like wow, 우리 killers.
우리 모두 사이버 누구나 똑같아 너나 나나.
ถ้าจะมีค่ำคืนไหนในช่วงปลายปี 2025 ที่ทำให้ชื่อของ BABYMONSTER ถูกพูดถึงพร้อมกันทั้งในหมู่แฟนคลับและผู้ชมทั่วไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ค่ำคืนนั้นคงหนีไม่พ้นกับ SBS Gayo Daejeon 2025 เพราะนี่ไม่ใช่แค่งานเทศกาลดนตรี K-POP ครั้งใหญ่ประจำปี ที่มีเหล่าไอดอลขึ้นเวทีหมุนเวียนกันไป แต่คือเวทีปลายปีระดับแถวหน้าที่รวมทุกสายตา ทุกความคาดหวัง และทุกการเปรียบเทียบของวงการเอาไว้ในคืนเดียว โดยเฉพาะปีนี้ที่มีไลน์อัพศิลปินแน่นถึงกว่า 36 วงด้วยกัน สำหรับ BABYMONSTER แล้ว การปรากฏตัวบนเวทีนี้ไม่ใช่แค่การไปเยือนงานปลายปีในระดับแถวหน้าของวงการ K-POP และไม่ใช่แค่การได้ขึ้นแสดง เพราะมีชื่ออยู่ในลิสต์ของศิลปิน แต่คือบทพิสูจน์อย่างแท้จริงว่า ใครคือวงที่สามารถยืนอยู่ท่ามกลางความหนาแน่นของเวทีระดับนี้ได้โดยไม่ถูกกลบ ไม่ถูกเหมารวม และไม่ถูกมองข้าม ซึ่งณค่ำคืนนั้น พวกเธอเลือกที่จะไม่ตอบคำถามเหล่านี้ด้วยคำพูด แต่เลือกที่จะตอบกลับด้วยภาพ เสียง และพลังของตัวเอง ตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวขึ้นสู่พรมแดง ไปจนถึงวินาทีสุดท้ายบนเวทีการแสดง สิ่งนี้ถือเป็นการตอกย้ำและทำให้หลายคนเริ่มเข้าใจว่าการมีชื่อของ BABYMONSTER บนเวที SBS Gayo Daejeon ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลลัพธ์ของความพร้อมที่ถูกสร้างมาอย่างต่อเนื่องแบบมีคุณภาพล้นจอ Merry Christmas นะคะมอสตี้ ก่อนจะไปเริ่มคลิปกัน แอดก็ขอกันคนละไลค์คนละแชร์ พร้อมกับกดติดตามช่องของแอดเอาไว้ด้วยนะ ในค่ำคืนของวันที่ 25 ธันวาคมในปีนี้ สิ่งที่ทำให้โซเชียลกระแสครึกครื้นขึ้นมาอีกครั้ง คือการปรากฏตัวของ BABYMONSTER บนพรมแดงในงาน SBS Gayo Daejeon สมาชิกทั้ง 6 คนที่ก้าวออกมาพร้อมกันด้วยความสง่างาม ความมั่นใจ และออร่าที่กระจายออกมาแบบไม่ต้องพยายาม นี่ไม่ใช่แค่ลุคที่ดูดีตามมาตรฐานของงานปลายปี แต่คือภาพแทนของวงที่รู้ตัวเองดีว่ากำลังยืนอยู่บนเวทีระดับไหน และควรแสดงออกมาอย่างไรให้สมศักดิ์ศรีของคำว่า Queen of Engagement เบอร์หนึ่งแห่งเจเนอเรชันนี้ ทุกย่างก้าว ทุกสายตา ทุกการยืนอยู่ต่อหน้ากล้อง ล้วนสะท้อนถึงความเป็นศิลปินที่มาพร้อมกับความสง่างาม และก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในการปรากฏตัวด้วยลุคพรมแดง ก็คือสองสาวแทกุกไลของเรากับชิคิต้าและพาริตา ลุคของชิกิต้าในงานนี้ไม่ใช่แค่คำว่าสวย แต่เป็นความสวยที่รู้ตำแหน่งของตัวเองอย่างชัดเจน ทุกองค์ประกอบตั้งแต่ชุด ทรงผม เมคอัพ ไปจนถึงรองเท้า ถูกเลือกมาได้อย่างพอดิบพอดี ไม่มีชิ้นไหนพยายามแย่งซีนกันเอง แต่กลับทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัว ด้วยแขนขาอันเรียวยาว รับกับสัดส่วนทองคำที่แสนจะเพอร์เฟกต์จึงส่งผลทำให้ลุคเดินพรมแดงของชิกิต้าในค่ำคืนนั้น ดูสวยและสง่างามมากที่สุดตั้งแต่เดบิวต์มาเลยค่ะ พาริตาคืออีกหนึ่งภาพแทนของคำว่าสง่างามได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยล่ะค่ะ ด้วยสีผมโทนม่วงเข้มที่รับกับเบ้าหน้าฟ้าประทาน ช่วยส่งเสริมบุคลิก และออร่าของน้องให้ดูดี เป็นคนที่แค่ยืนอยู่เฉยๆ ก็สามารถดึงสายตาผู้คนได้ด้วยท่าทาง การวางตัว และความมั่นใจทำให้ภาพรวมของลุคในวันนั้นดูแพง ดูละมุน และเต็มไปด้วยเสน่ห์ของคนที่เกิดมาเพื่อเวทีอย่างแท้จริง ถัดมากับโรราด้วยออร่าความสวยแบบนางเอกซีรีส์ที่ฉายชัดตั้งแต่วินาทีแรกที่เธอปรากฏตัว เป็นความสวยที่ไม่ใช่ความหวือหวา แต่เป็นความสง่างามที่ค่อยๆดึงสายตา เหมือนตัวละครหลักที่ก้าวออกมาพร้อมเรื่องราวของตัวเอง สวย สุภาพ แต่ทรงพลัง คือภาพแทนของน้องในวันนี้เลยค่ะ อาสะบนพรมแดง ปรากฏตัวมาพร้อมกับลุคใหม่ที่ทำให้บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปทันที สีผมโทนชมพูที่ไม่ได้แค่เพิ่มความโดดเด่นให้กับน้อง แต่กลับยิ่งขับภาพลักษณ์ของเธอให้ดูมั่นใจ แข็งแรง และมีคาแรคเตอร์ที่ชัดขึ้นในทุกมุมมอง รุกะในค่ำคืนนั้นก็มาพร้อมกับความสวยสง่า และความมั่นใจในวัย 23 ปี เป็นเสน่ห์ของคนที่รู้จักตัวเองดี ลุคของเธอไม่ได้พยายามแย่งซีนใคร แต่กลับดึงสายตาได้ด้วยความเท่ที่สะท้อนออกมาจากความเป็น DNA YG โดยแท้ และกับอาฮยอนในค่ำคืนนั้นก็ดูสวยสะอาดสะอ้านอย่างเป็นธรรมชาติ สายตาที่กล้าสบตากับกล้อง กล้าสื่อสารผ่านสีหน้าและท่าทาง และพร้อมรับมือกับสถานการณ์สดได้ตั้งแต่ยังยืนอยู่บนพรมแดง กับโมเมนต์เล็กๆ ที่สะท้อนถึงความเป็น BABYMONSTER ได้อย่างชัดเจน จากการที่โรราส่งไมค์ต่อให้กับอาสะ อาสะจึงส่งต่อให้กับอาฮยอน และอาฮยอนกำลังจะส่งต่อไมค์ให้กับรุกะ แต่รุกะก็ไม่ได้รับ ภาพที่เกิดขึ้นคือน้องพยายามมองซ้ายมองขวาด้วยสายตาที่เหมือนกำลังดูสถานการณ์ว่าจะมีใครตอบคำถามของพิธีกรหรือไม่ ก่อนจะตัดสินใจตอบเอง ซึ่งก็เป็นโมเมนต์ที่ทำให้มอนสตี้ต่างเอ็นดูน้องไปตามๆกัน และแล้วในช่วงเวลาที่โซเชียลแทบหยุดหายใจก็มาถึง เมื่อเข้าสู่ช่วงการแสดงเต็มรูปแบบของ BABYMONSTER พวกเธอไม่ได้ขึ้นเวทีมาเพื่อแสดงให้จบโชว์ แต่ขึ้นมาเพื่อคุมเวทีเอาไว้ได้อย่างอยู่หมัด ซึ่งสิ่งที่ชัดเจนมากก็คือ facial expression ของสมาชิกทุกคนที่อยู่ในระดับที่เรียกว่าเข้าถึงบทบาทแบบ 100%ไม่มีใครยืนร้องแบบผ่านๆ ทุกสายตา ทุกการขยับตัว ถูกออกแบบมาด้วยความเข้าใจในอารมณ์ของเพลง โดยเฉพาะโรราที่การ acting สายตา และอารมณ์ที่ส่งออกมาผ่านเพลงไซโค เรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านร่างกาย และสีหน้าของน้องผ่านความหมายของชื่อเพลงไซโค ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าโรราคือคนที่ทำให้บรรยากาศบนเวทีมีมิติ มีความหลอน มีแรงกดดัน และดึงดูดคนดูให้จมเข้าไปในอารมณ์ของเพลงได้แบบไม่รู้ตัว รุกะ ตัวแทนของ DNA YG ด้วยแรปสดที่ดุดัน ชัดถ้อยชัดคำ น้ำเสียงหนักแน่น และมั่นคงแบบคนที่ยืนอยู่บนเวทีใหญ่ได้อย่างไม่ลังเล ทุกจังหวะในการออกเสียงมีทั้งน้ำหนัก มีแรงส่ง และมีความมั่นใจ เพียงแค่เธอยิ้มอยู่เฉยๆ คนดูก็รับรู้ได้ถึงความเป็นผู้นำสาย performance และคุมจังหวะของเวทีเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อายอนทำหน้าที่เป็นแกนกลางของพลังทั้งหมดบนเวทีได้อย่างชัดเจน การร้องสดที่มั่นคงและทรงพลัง ผสานเข้ากับความมั่นใจในการสื่อสารกับคนดูแบบไม่ต้องพยายาม ทำให้ทุกสายตาถูกดึงเข้ามาอยู่ที่เธอโดยอัตโนมัติ ซึ่งน้องก็ทำให้บรรยากาศทั้งหอนั้นดูมีชีวิตชีวา และทำเอาอะดรีนาลีนของเหล่ามอสตี้และคนดูพุ่งขึ้นมาทันที พริตายังคงทำหน้าที่เป็นตัวแทนของความสง่างามและความเสถียรบนเวทีได้อย่างชัดเจน กับเสียงร้องที่ใสสะอาด และสามารถควบคุม dynamic ได้อย่างแม่นยำ ช่วย balance พลังความดุดันของเพลงให้มีมิติที่ดูแพงและละมุนมากขึ้น ทำให้เธอกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้การแสดงของ BABYMONSTER ในค่ำคืนนั้น ออกมากลมกล่อมและน่าเชื่อถือในระดับศิลปินมืออาชีพ และช่วงเวลาที่ทำเอาโซเชียลร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อถึง part การแรปของอาซาจังหวะที่เธอโยนไมค์และแรปต่อโดยไม่ทำตก ไม่สะดุดและไม่ลังเล นี่ไม่ใช่ลูกเล่นโชว์เพื่อเรียกเสียงกรี๊ดเท่านั้น แต่มันคือภาพของศิลปินที่มั่นใจในตัวเอง และควบคุมสถานการณ์สดได้อย่างสมบูรณ์แบบบนเวที ในวินาทีนั้นคำว่า iconic ไม่ได้ถูกพูดถึงขึ้นมาเพื่ออวยอาสะ แต่เพราะมันคือจังหวะที่คนดูรู้สึกพร้อมกันว่า นี่แหละคือสิ่งที่หาไม่ได้ง่ายๆ ในศิลปินเจเนอเรชันใหม่ พร้อมกับปิดท้ายด้วยจริตกัดนิ้วที่กลายเป็นภาพจำของน้องไปแล้ว สุดท้ายกับชิกิต้า คนที่สามารถเติมเต็มภาพรวมของวงได้อย่างแท้จริง ด้วยลายเต้นที่คมและสวยในทุกจังหวะ ผสานกับแขนขาอันเรียวยาว ที่ช่วยขยายทุกท่วงท่าให้ดูโดดเด่นและมีมิติขึ้นหลายเท่า แต่สิ่งที่ทำให้น้องแตกต่าง ไม่ใช่แค่สรีระหรือเทคนิคการเต้นเท่านั้น แต่เป็น facial expression ที่อินกับเพลงตั้งแต่วินาทีแรกจนจบการแสดง ทุกการเคลื่อนไหวของชิกิต้าจึงไม่ใช่แค่ดูดี แต่มีแรงดึงดูด มี power และมีเสน่ห์ที่ดึงสายตาผู้ชมให้หยุดอยู่ที่เธอได้ในทันที ทั้งหมดนี้คือคำตอบที่ชัดเจนว่าทำไม BABYMONSTER ถึงเลือก Free Go Up และ Psycho ไปทำการแสดงในงานปลายปี ซึ่งมันไม่ใช่แค่การนำสองเพลงนี้มาโชว์เท่านั้น แต่เป็นการยกระดับให้กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานบทใหม่ ผ่านการแสดงสดที่หนักแน่น ดุดัน และมั่นใจ จนแทบไม่ต้องพึ่งพา backing track เลยล่ะค่ะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีได้สะท้อนออกมาอย่างตรงไปตรงมาว่า นี่คือวงที่พร้อมสำหรับเวทีสดในทุกระดับ วงที่สามารถยืนอยู่ท่ามกลางการแข่งขันอันเข้มข้นของเจเนอเรชันนี้ได้อย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหว และไม่จำเป็นต้องอธิบายศักยภาพของตัวเองด้วยคำพูดใด ๆ เพิ่มเติมอีกต่อไป สำหรับ SBS Gayo Daejeon 2025 จึงไม่ได้เป็นเพียงอีกหนึ่งหมุดหมายปลายปีของ BABYMONSTER แต่คือหลักฐานที่ตอกย้ำชัดเจนว่า นี่คือวงสาย performance ที่ไม่ต้องพึ่งฉากใหญ่โตหรือเอฟเฟกต์อลังการ แค่มีสมาชิกทุกคนยืนอยู่บนเวที ก็สามารถคุมสายตา คุมอารมณ์ และคุมพลังของคนดูได้ตั้งแต่วินาทีแรกจนจบการแสดง เพราะทุกครั้งที่พวกเธอ perform ก็มักจะมีลูกเล่นใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆ และโมเมนต์ที่ทำให้คนดูต้องพูดถึงอยู่เสมอ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ ว่าทำไมชื่อของ BABYMONSTER จึงถูกพูดถึงในฐานะ Queen of Performance แห่ง Generation ที่ 5 นี้ เพราะในทุกเวทีที่ผ่านมา คือคำตอบที่พวกเธอเลือกพิสูจน์ด้วยการแสดงของตัวเองทั้งหมดแล้ว แล้วทุกคนล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ชื่นชอบ performance ของใครเป็นพิเศษก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เช่นเดิม ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้สามารถส่ง Super Thanks มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดได้นะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ของแอดเอาไว้ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอด แล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย